อ๋อ ข้าวต้มดิ อ๋อดูกับข้าวก่อนใช่ป่ะครับ
ไม่มีอะไรให้ดูแล้วเหลือแค่นี้
เหรอ
ก็พะโล้มีนะพะโล้ อันนี้อะไรเหมือนกันป่ะครับขาหมู
ขาหมูพวกคากิเหลือแค่นี้ถ้าเช้าๆจะมี
เอาไหมแล้วข้าวต้มคนละถ้วยไหม
เอาดิ
เฮ้ยอย่าลืมนะร้านนี้ที่เราตามหาที่เขาอยู่นะ
ข้าวต้มหนึ่ง
มีหมูต้ม มีหมูต้ม มีกุ้งเชียง หมูกรอบ ไข่ทอดชิปโป
อันนี้อะไรอ่ะ
ใบปอ หมวยเฮียภาษาจีน
เอา
โงเฮีย
อะไรนะ
โงเฮีย
หน่วยเนี้ย หน่วยเนี้ย
หมวยเฮีย
เรารู้จักแต่หมูแห้งมา
เอาลูกพี่เท่งไง
ลองดูน่าจะออกผมนิดนึง
เหรอ
ไข่ชิโปออกหวานๆหน่อย
งั้นเอาไข่ไชโป๊
จ้า
กุ้งเชียงเอาไหม
กุนเชียง
กุ้งเชียง
ผักอันนี้
ใบปอ
ใบปอแล้วก็
ขาหมูเต้าหู้รวมกันเอาไหมอย่างละหน่อยชิมดู
ได้
ได้
ครับ
อันนี้มีน้ำจิ้มไหมครับท่านนี้
มีภาษีกับเต้าเจี้ยว
อ้าวผมเอา ต้มสอง
จ้า มีโพลิสเป๊ปซี่
โพลาริสครับ
โอลิ
โพลาริส
โพลิส
ใช่ครับ
ไอ้ข้าวต้ม
ใช่
ข้าวต้มเสียหลัง
ข้าวต้มเสียวหลัง
ข้าวต้มเสีย
เขาเรียกข้าวต้มเสียวหลังใช่ไหมครับ
ครับน่าจะประมาณ
เขาต้องระวังมอไซค์เนี่ยซอยมันจะแคบ
อ๋อซอยแคบ
ปกติขายกี่โมงครับ
ขายแต่โมงเช้าถึงบ่าย2 โมงครึ่งครับ
อ๋อวันนั้นเรามาบ่าย 3ปิดแล้ว
วันนั้นมาน่าจะปิดไปแล้ว เฮ้ยอันนี้ข้าวต้มในตำนานของตัวเองนะ
อ่าเออใช่ใช่ใช่
เป็นตำนาน
นี่ไงเสียวหลังจริงด้วยพี่มอไซค์มา
ผมเมื่อกี้สมมติถ้าคุณนั่งตรงนี้เนี่ยเห็นป่ะ คือ
งามไส้เลยนะน่ะนี่ไง
คือเบรกหน้าเบรกหลังนี่เฉียวกระดูกสันหลังไปเลยนะ
โอ้โห
คือตอนแรกอะคลิปเนี้ย เราอะจะมาหาไอ้นี่พี่ กระเพาะ
กระเพาะปลารถเข็น
นะครับแล้วก็เราเดินสำเพ็งมาดันมาเจอร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเสียวเฮ้ยอะไรนะข้าวต้มเสียวหลัง
ก็เตี๋ยว ข้าวต้มเสียวหลัง
ข้าวต้มเสียวหลังนะครับโอ้โหวันนี้ฟินมาก
ฮะ
ฟุกมากเรามาลองดูเลยแล้วกันนะข้าวต้ม
มันจะรู้เป้าหมายเลยนะถ้าไม่ขายมี
นี่พี่แดงเฮ้ยอันนี้กินแบบใครพวกหมูเชียนอะไรวะ
ทำไมคุณเลือกตัวตายอะ
ดูดบุหรี่เยอะไปหน่อย
อันนี้หมูอะไรพี่
ไชโป๊ไอ้หมูนี่ป่ะหมูไชโป๊อะไรทุกอย่าง อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่
หมูแดง
ไข่ทอดชิโป๊
ไข่ทอดไชโป๊
อ๋อไชโป๊อยู่ข้างใน
ปกติเราจะกินโป๊ผัดไข่แต่อันนี้มันจะมาเป็นแพไง
อืม หวานหวาน
อ่า
เหมือนเรากินไข่หวานญี่ปุ่นพี่
อืม
แต่ว่าข้างในเป็นไชโป๊
แต่พอข้าวต้มแบบนี้มันจะเดาไม่ยากมันจะเดาทุกอย่างของมันแล้วก็
ไม่ยากเลย
เพราะว่ามันจะตรงตัวสมมติ ไข่ทอดไชโป๊ มันจะรู้เลยอ่ะ
เนี่ย ดูอ่ะ ฮะ
อ่าใช่
คือจะมี ไชโป๊มันจะมีกลิ่นอยู่แล้วถูกป่ะ
อืมแล้วก็มีรสชาติ
มีรสชาติความหวานหน่อยๆ
หวานเค็ม
อันเนี้ย คือแค่มีไข่ โปะมัน มีหมูผมเดาว่ามีหมูสับนิดเดียว
อ่า
แล้วก็ พอมันผสมกันคือ texture มันแบบ
มันจะรวมตัวกันได้อย่างดี
ใช่ คนเนี่ยนะ ผมลองจิ้มอันนี้หน่อยไม่รู้ว่าน้ำจิ้มอะไรนะเนี่ย
น้ำจิ้มได้จิ้มน้ำจิ้มหมูป่ะแต่จิ้มได้อยู่แล้ว
เต้าเจี้ยว
อ๋อ
อันนี้คืออะไรครับ
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วบอกเองครับอันนี้จิ้มเต้าเจี้ยวคือแบบเราไม่คุ้นเลยครับแต่ว่าเต้าเจี้ยวจัดมาก
อ่า อืมแต่ถ้าเยาวราชก็เดาได้ว่าเป็นจีนๆหน่อย
อันนี้ไหมอันนี้ไหม
เออเขาบอก เฮียขออีกทีเขาเรียกว่าอะไรนะครับผักนี่
ใบปอ
ใบปอ
ภาษาจีนหมวยเนี้ย
หมวยเฮียหมวยเฮีย หมวยเฮีย
ขมๆหน่อย
อืม
ผมกลิ่นแม่งคือขมเลยอ่ะ เนี่ยถ้างั้นก็ขมหน่อยเอาออกหน่อยดีกว่าเดี๋ยวไม่คุ้น
ไอ้ยส่วนมากมันจะขมแค่คำแรกเว้ยถ้าผักหรืออะไรที่ขมๆอ่ะมันจะขมแค่ครั้งแรกเออ
ลองดูนะลองดูนะ ค้างผมเลยอ่ะ
พอนึกออก สวนการ
อ่ะแล้วคุณลอง
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ ค้างผมเลยอ่ะ
ได้ถามผมเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยข้าวต้มลื่น
โอ้ย มันไม่ได้ขมอย่างนั้นเว้ยมันจะออกน้ำมันหอม
มันหอม อ๋อเวลาเคี้ยวมันขมเนี่ย ตอนเคี้ยวมันขมแล้ว
เฮ้ยกลิ่นเนี้ยไอ้ดอกเนี้ยผมเคยได้กลิ่นเว้ย
ผมก็เคย
ผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะผมนึกออกแล้ว มันคือกลิ่นใบชา
อืม
ที่อยู่ในน้ำชา
อืม อ่าใช่แต่ว่าคุ้นป่ะว่า
ใช่ป่ะ
texture เนี่ยเราเคยเคี้ยวกับอะไรบางอย่าง
ใช่ อะไรไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองกินไก่นี่นะข้าวต้มนะ
อืม ผมว่ารสชาติเค็มกินกับข้าวต้มแน่นอน
โอ้โห
ใช่ป่ะรสชาติเค็มๆกินกับข้าวต้ม
โคตรคลาสสิกอะ
อืม
คลาสสิกมากเพลินมาก
วันนี้ขายดีเมื่อวานเมื่อวานเหลือทุกอย่าง
กุนเชียง
ใช่ จ้าจ้าจ้า
กุนเชียงโคตรดี
พี่แม็กจ่ายแล้ว
อืม
กุนเชียงดีมาก
แต่ผมขอแตะนะเพราะว่า
เฮ้ยกุนเชียงอร่อย
นี่แหละถ้าถามก็จะลืม
กุนเชียงเงี้ยกุนเชียงกินกับข้าวอร่อยมาก
เนาะ
เมื่อวานยังมาเหลือทุกอย่างเลย
อร่อยมากอ่ะ อืม
วันนี้มาวันนี้ไม่กิน แม็กจ่ายมาแล้วไง20
ไม่แข็ง
อืม
ข้างในฉ่ำ
อ่าใช่
โอ้กินข้าวต้มมันไม่โคตรฟินเลยพี่
ใช่ เฮียเมื่อกี้ผมเห็นหมูกรอบใช่ไหมมีหมูกรอบหมูกรอบจานนะครับ
ครับ
อ่
ได้จ้ะ
อ่
า
ไม่ทันหมดหรอ
า
กลัวมันจะไม่เหลืออะไรนะ
<laughs>
หมูกรอบจานหนึ่งของพี่เขาด้วย
อันนี้เป็นหมูแบบรวนเค็มปกติต้มแบบ
สามชั้นสามชั้นต้ม
ปกติโดยที่แบบว่าคุณไม่ต้องนึกถึงอะไรเลยคือต้มอย่างเดียวแล้วก็จิ้มกับเต้าเจี้ยวอันนี้ครับ
อืม อ่า แล้วปลาให้เป็นชิ้นเลยชิ้นใหญ่
เนาะ ไอ้เหี้ย แม่งโคตรลงตัว
ๆอืม
ไอ้เต้าเจี้ยวเมื่อกี้ผมที่กินอย่างเนี้ย
อ่า
ผมรู้สึกว่ามันเค็มโดดเว้ย รู้สึกว่าไอ้เต้าเจี้ยวแม่งอยู่ๆก็เค็มโดดขึ้นมา
อืม เฮ้ยขอบคุณครับ
แต่พอ หมูอ่ะที่เขาเอาไปต้มมันเค็มอ่ะแล้วจิ้มกับเนี้ย
อ่า
ไอ้เหี้ย ผมบอกเลยว่า มันเข้ากันได้ขนาดนี้ได้ไงวะ อื้อหือ แล้วตอนทั้งหมดเนี่ย หมูจิ้มอันนี้แล้วกี่ข้าวต้ม
พอดี
เยี่ยมมากพอดีอ่ะ ที่ผมพูดอย่างเงี้ย มันไม่ได้อร่อยเวอร์ขนาดนั้นนะ
อ่า
แต่เฮ้ยมันเข้ากันได้ไงวะคือที่ผม react แบบตกใจอะเพราะว่าผมไม่คิดว่ามันจะเข้ากันอย่างนี้ไง
อ่า
เพราะว่าเมื่อกี้อันเนี้ยมันกลิ่นเต้าเจี้ยวแล้วมันเค็มโดดถูกป่ะ
ใช่
แล้วก็ไอเนี่ยมันจะจืดๆหน่อย
อืม
ไม่น่ามีรสชาติได้ขนาดนั้นไอ้เหี้ยเฉย เฉยเลยแล้วพอกินข้าวต้มปุ๊บจบ
หมูกรอบเมื่อกี้ผมเห็นแล้วผมก็เลยลองตักดู
ของเปล่าๆอะนะ
ใช่
ก็บอกเลยว่าเห็นบางๆนะแต่เคี้ยวมัน
อืมหนังกรอบไหม
ถ้าเจอชิ้นใหญ่ๆหนังกรอบเลย
อืม
เฮ้ย บ้า ถือว่ามันไม่เป็นตำนาน มันเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยแล้วหมูกรอบนะเวลา โรยไอ้ซีอิ๊วขาวล่ะนะ
อ่าเดี๋ยว จะได้ feel โบราณมันจะได้ แค่อาหารจีนโบราณหรือข้าวต้มมันไม่มี
แค่นี้
แค่นี้เอง
แล้วความพอดีของมันคือแบบเหมือนเอาข้าวต้มอ่ะมาคลุมทั้งหมดเอาไว้
อืม
แล้วมันจะไม่เค็มเกินไม่หวานเกินอะไรที่มันเกินไปก็ ถูกกลบไปด้วยน้ำข้าวต้ม
อ่า
มาครับ
ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะพะโล้กับ
อันนี้คือ ขาหมู
ขาหมูรวมกัน ดูนะ
พะโล้ พะโล้จะเป็น รูปแบบของเครื่องพะโล้ แต่ไม่หวาน
อ่า
แล้วก็พอพริกไทยแม่งตีขึ้นจมูกเลยอ่ะ
เพราะเห็นแล้วเห็นเครื่องตรงเนี้ยเยอะเลย
โอ้โห มันจะเค็มนิดเดียวเว้ยพี่ แล้วหอมเครื่องพะโล้ยาจีนเป็นพะโล้ยาจีน
อืม อ่า
แต่เราจะติดหวานถูกป่ะถ้าเป็นพะโล้เรา
ใช่ใช่ถ้าเป็นพะโล้มันจะต้องหวาน
เอาหวานออกเลย
เพราะว่าอันเนี้ยเขาตักมากับคากิคากิขาหมูมันจะต้มเป็นเค็มไง ถ้าเป็นไปได้
อ่า ถ้าเป็นไปได้
ที่มันจะแบบ มีรสเค็มนำมาจากน้ำขาหมูที่เขารวมกันมาแล้ว
โอ้อันนี้ใครใส่ข้าวจี่กูตายเลยเนี่ย
เพราะคากิเวลาต้มตุ๋นๆนานๆนะโอ้โหมันละลายเลยนะ
อืม อืมคากิลึกหนัง หนังกำลังเด้งเลยคุณลอง
อืม
นะ
อ่ะ สายคากิ
ไม่เละด้วย
ใช่
แล้วผมชอบถ้าคนชอบกิน texture เนี้ยโคตรมันเลย
ใช่มันไม่เละเว้ยพี่
อืม
แม่งโหดมาก
แต่ยังไม่เคยกินกินแต่ไชโป๊ผัดไข่
อ่าคุณอาจต้องลองดูหน่อย
กับข้าวไปเลยเพราะว่า
กับข้าวเนี่ย
ข้าวต้มที่แบบไม่ต้องประดิษฐ์เยอะไม่คือข้าวต้มโบราณ
แล้ว
เฮียโหด
แล้วความเละของข้าวแม่งพอดีอะเนาะ
อืม
คุณลองกินหมูอันนี้ครับ
เจียวๆไหมหรือว่าต้องกินกับข้าวเลย
ไม่ไม่คุณต้องจิ้มเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรเว้ย
ดอลลาร์นี่เต้าเจี้ยวเหรอ
ใช่ใช่แล้วราดเต้าเจี้ยวราดลงไปนั่นแหละ ผมบอกเลยว่านี่คือความพอดีที่ลงตัวไม่ต้องเยอะ
ช้อน การกินข้าวต้มมันต้องเอามาใกล้ๆนะ
ง่ายครับ ไม่ต้องเยอะเกินไปไม่ต้องน้อยเกินไป
อืม
เห็นป่ะ
อืม
เป๊ะป่ะ
ไอ้เหี้ยผมว่าแม่งต้องอยู่อย่างนี้เว้ย
แม่งเป๊ะแบบเป๊ะเลยอะ
อืม ขอนี้นะ หมูกรอบครับ
อ๋อหมูกรอบตามเหรอ
อ่า
อ๋อ
ขอน้ำนี่นิดเดียว
ได้ได้ได้
กบด้วยเต้าเจี้ยวหน่อย
ได้โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยสูตรนี้ผมว่าแม่งโหดว่ะ
สูตรนี้ใช่
เฮ้ย เออผมนึกรสชาติออกเลย
นะ
เมื่อกี้ผมกินทีละอย่างแล้วพอคุณมาทำอย่างเงี้ยแม่งใช่เลยว่ะ
แม่งได้ครบ
อ้า ใช่ป่ะ ใช่เลยอะ
อืมพอกินนี้อยากกินหมูกรอบผัดกับอันเนี้ย
ไปอีกเนี่ย
อืม
ไอ้เหี้ยคำเมื่อกี้แม่งใช่
ไอ้ใบนี่รสชาติมันคุ้นอะแต่ว่านึกไม่ออก
เนี่ยดูดิใช่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยรสชาติคุ้นมากอยากให้มาลองมากเลยกลิ่นแม่งเป็นเหมือนประเภทเดียวกับใบชา
อืม เออใช่ มันคือใบชาทอดที่เรากินตามพวกเชียงรายอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ปีเหี้ยก็มีสิทธิ์นะ
มันมียำใบชาอีกนะที่เขา
เหรอ
มา adapt ทำอ่ะพวกอาหารฟิวชั่นอ่ะ
เออว่ะก็เป็นไปได้เนี่ยดูดิ
แต่ว่ารสชาติจะออกเค็มหน่อย
ผมว่าไม่ได้เค็มอย่างนั้นอ่ะ นี่อ่ะดูครับ
แล้วอันนี้อาจจะเอาเป็นซอส
อ่าซีอิ๊วขาว
ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่ารสชาติของใบนะมันมีความเค็ม
ใช่ใช่ใช่มันมีอยู่แล้ว ใช่แบบโคตรใช่
ได้สองสูตรได้สองสูตรเลยลองเลยมึงลองคำนะ เดี๋ยวผมขอเก็บงานคากิก่อน
อืม
เฮ้ยเซอร์ไพรส์ในรสชาติกับ feel มันเหมือนกันนะ
เชื่อว่าเอาอีกแล้วเพื่อนๆร้านเนี้ยไม่ได้อยู่ใน list ของเราในวันนี้เลยอะ
อืม
แล้วแม่งเดินมาเจออีกแล้ว
อันนี้ถูกป่ะ ผมอยากให้เอานี้ไว้ที่หลังเพราะว่าผมอยากให้คุณเอาหมูกรอบไปโปะ
เหรอ ได
แล้วโรยด้วยกุนเชียง
้ ปึ๊บกุนเชียง
กุนเชียงไป มาราดด้วยเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวหน่อย โคตรสวย โคตรสวยอันนี้แหละ กล่องอีฟกล่องอีฟ อื้อหือ
หมูกรอบแม่งยิ่งอร่อยเพิ่มอีก
ใช่สัสๆอ่ะ
อืม
ต้องคำนี้ว่ะ
ใช่โคตรใช่
คำแรกคุณกินอย่างนี้ฮะ
ใช่
มันขอลองเสียง
ผักเนี่ยตัวแปรตัวแปรอะ
ไอ้ผักเนี่ยตัวสำคัญเลย
อืม
ไอ้ผักเนี่ย
ผมว่าแม่งเป็นอีกรสชาติ ใหม่ๆสำหรับลิ้นเราอะที่ไม่ค่อยได้กินด้วยมั้ง
อืม
มันเลยรู้สึกแบบเออแม่งดีว่ะ
ผมชอบตรงความแบบ ไม่ได้อร่อยเวอร์
อืม
ไอ้ที่แม่งคือนิยามของความที่แบบทุกอย่างแม่งพอดีรู้แบบ
เออคือความพอดีอ่ะผมว่าความพอดีไม่มีใครล้ำเส้นใครเลย
ใช่ บางร้านเราต้องการแค่พอดีนะ
ใช่พอดี
บางร้านเราแค่ต้องการแค่นั้นเลย อื้อหือ เยี่ยมเท่ากันเลยอะ
อืม
ค่าคนละ feel
ปกติอะผมจะกินข้าวต้มอะแล้วร้านข้าวต้มอะเขาจะต้มข้าวต้มใส่อะไรนะใบเตย
อืม
เออแล้วก็มีข้าวเหนียวหน่อยเขียวๆแต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยแม่งคือ
เพียว
ความเป็นข้าวต้มที่แบบเราไม่ค่อยได้กินที่ไหนเพราะว่าบางข้าวต้มมันไม่มีรสชาติอะไรนี่ใช่ป่ะ
ไม่มี
เออพอใส่ใบเตยมันหอมขึ้นมันกินอะไรคงอร่อยขึ้นอ่ะ
แต่ข้าวต้มเนี่ยจะวัดความเก่าก็ตรงที่คุณจะทำให้ข้าวที่ต้มนั้นเนี่ย เม็ดมันเล็กพอดีไหม
อืม
แต่ถ้าแข็งไปเหมือนข้าวสวยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวต้มเนี่ยลึกล้ำและให้มาพอดีเนี่ยแค่นี้เลยนะ
ใช่ อืม อืม
ถ้าเราคิดกันเล่นๆเนี่ย ไอ้ข้าวต้มเนี่ยนิยามแม่งคือความพอดีนะไม่ใช่ความอร่อยเวอร์
ใช่ ไม่ใช่ความอร่อย ความพอดีแล้วก็ความง่าย
เออ ความง่ายความพอดีเนาะ
ใช่
รสชาติที่มันกินกับข้าวต้มอ่ะมันจะไม่ใช่รสชาติอาหารที่จัด
ไม่มีรสเผ็ดหรืออะไรเข้ามาเลย
เนอะ มันจะแบบรสชาติแบบคลีนแล้วกิน
อืม
กับข้าวต้ม มหัศจรรย์เนื้อแทนที่มันจะพากันจืดแต่แม่งพากันพอดี
ใช่ ไม่ แต่ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันจะมีความ อมเค็มกว่า
นิดนึง
กว่าเมนูที่เรากินเข้าไป
นิดนึงข้าวต้มเสี่ยวหลังนะครับผม
แต่เฮียเขาไม่ได้พูดเองนะแต่คนรอบๆเนี่ยพูด
รอบๆรอบๆข้าวต้มเนี่ยจะอยู่ในหม้อดิน
อืม
เนี่ยพออยู่ในหม้อดินทีนี้กับข้าวเนี่ยจะวางบนไม้อย่างนี้เลย
ใช่
นะ
เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์บาร์เหมือนกันแต่เป็นไม้ตู้ง่ายๆกันนะแต่อยากให้มาลองนะถ้าใครมาสำนี่เขาเรียกสำเพ็งหรือว่า
อืม สำเพ็งครับมันไม่มีอะไรพิเศษอะแต่พอสิ่งที่แม่งธรรมดาอยู่รวมกันไอ้เหี้ยนั่นแหละคือพิเศษ
ความรู้สึกเหมือนเรากินข้าวเสียโปวันนั้นอะกับความรู้สึกเนี้ยแม่งคือความรู้สึกเดียวกัน
ใช่
ระวังรถระวังรถนะ
สุดยอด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 
ขอบคุณมากครับเฮีย ครับเฮีย
ผมชอบเวลาเฮียเตือนรถอะ ระวังรถจ่า
เดี๋ยวขอกินแป๊บนึงเดี๋ยวขอกินแป๊บนึง
กินก่อน อ่า
ดูครับ หมดอีกแล้วครับ
เที่ยงนะ
เกลี้ยงแล้วครับมาครับคิดเงินนะครับเฮีย
ครับหมูกรอบหมูต้มใช่ไหมครับ
ครับหมูกรอบหมูต้ม
ครับ
110กุ้งเชียงเหรอ
กุ้งเชียง
110 104 104กับ5 19 20 21 21 24 250 270ครับ
270ป่ะ
ดูครับดูครับเรียบร้อยครับผมบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนมาจริงๆว่าร้านนี้เอาง่ายๆแต่พอดีแล้วก็อยากให้มาลอง
อืม
นะครับผมเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับผมนี
ระวังรถจ่า
ไป
<laughs> ป่ะป่ะ
ไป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 เดี๋ยวเจอ EP หน้าไปครับ